ฤกษ์ยามจึงมีความสำคัญที่สุดในวิชาฮวงจุ้ยดูบ้านหมดทุกอย่างแล้วต้องหาวันเข้า สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับแฟนๆครับวันนี้มีคำถามเข้ามามากพอสมควร ถามว่าทำไมต้องมีฤกษ์ยาม ผมพูดถึงจุดแรกก่อนครับในวิชาฮวงจุ้ยมีอยู่สี่ปัจจัย หนึ่งชัยภูมิ สองทิศทาง สามฤกษ์ยาม สี่ดวงชะตา ต้องมีครบหรือมีอันใดอันหนึ่งถึงจะปลอดภัย พอเรามาพูดถึงฤกษ์ยามฤกษ์ยามนั้นคือฤดูกาล ของจีนมีสี่ฤดูกาล ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตดูว่าการหาฤกษ์ยาม บ้านเอาพูดบ้านก่อนวันนี้บ้านบ้านกับคนมันก็คล้ายกัน บ้านนี้นั่งหลังพิงทิศเหนือ แปลว่าเป็นบ้าน ในฤดู หนาว ถ้าฤกษ์ยามที่เราจะขึ้นบ้านให้มันดีขึ้นเราต้องหาในฤดูร้อนเพราะฤดูร้อนความอบอุ่นมีเพราะฉะนั้นฤกษ์ยามมันทำให้บ้านนั้นมีความสุข ถ้าเราเลือกฤดูหนาวมันยิ่งหนาวเย็นยิ่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นเลือกนี่คือฤกษ์ยามบ้าน เรามาดูฤกษ์ยามคนในคำว่าฤกษ์คือ การหาสิ่งที่ดีที่สุด ยามคือเวลา ครับในดวงชะตาของชีวิตของเรา มีเกิด สิบสองนักษัตรต่างกัน ตั้งแต่หนูไปจนถึงหมูว่ากันไป และฤกษ์ยามแต่ละฤกษ์ยามนั้นเราต้องให้สอดคล้องและช่วยเหลือกัน อุปมาอุปไมยคนเกิดปีหนู อ่า ไม่ควรเลือกฤกษ์ยาม เวลาม้าเพราะมันชงกันทำให้วุ่นวายฤกษ์ยามที่ดีให้เลือกฤกษ์ยามที่เกื้อหนุน ฤกษ์ยามที่แต่งงานเคยเห็นไหมครับบางคนเกิดปีหนู ต้องไปขอเจ้าสาวตอนเวลาตีหนึ่ง ก่อนตีสามนี่เขาเรียกเอาฤกษ์ยามมาทำให้ปลอดภัยทำให้ดีขึ้นถ้าถามว่าสมัยนี้ทำ ไปตีหนึ่งมันลำบากก็มาหาเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเป็นฤกษ์มังกรมังกรกับหนูถูกโฉลกกัน ฤกษ์ยามวันนั้นกับปีเกิดสอดคล้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นคือสำคัญนี่คือเฉพาะตัวแล้วฤกษ์ยามของจีน มีฤกษ์ยามอยู่ตัวหนึ่งมาจากหนังสือแหล่ยิกเป็นฤกษ์ของชาวบ้านเหมาะกับการเพาะปลูก เราก็มาปรับแปลเปลี่ยนเป็นยุคสมัยใหม่ สมัยก่อนเดินทางด้วยม้าสมัยนี้อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นรถยนต์แต่มันคือการเดินทางเหมือนกันเพราะฉะนั้นฤกษ์ยามมันก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป ฤกษ์ยามจึงมีความสำคัญ ที่สุดในวิชาฮวงจุ้ยดูบ้านหมดทุกอย่างแล้วต้องหาวันเข้า วันจุดเตาจุดพลังเห็นไหมครับมันถึงจะสอดคล้องนี่คือความหมายของฤกษ์ยาม โชคดีและสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ